นะครับหนึ่งสอง อีกลูกหนึ่งนะครับ เปลี่ยนท่าไหมครับ
วอนลมผ่านมาพัดพาเบื้องบน
หนึ่ง หนึ่งสอง
ดูเดือนดาว
อ้าวหนึ่งหนึ่ง
เคียงกันอาคราวกลางเวหน
ตั้งใจเด้ออธิษฐานเด้อ หนึ่งสองสาม เอาตั้งใจเด้อได้แต่งงานเด้อเป็นนี่เด้อ
กระซิบฝากเดือนฝากดาว ลอยฟ้าอยู่เบื้องบน ฝากถึงคนที่อยู่แดนไกล
I love you ดังๆเด้อหนึ่งสองสาม หนึ
ฝากดาวแสงดวงลุล่วงนภา
่งสองสาม
ราตรีนี้งามตา ข่มฟ้าให้เดือนดาวสดใส
โอ้ไปเลย
จันเอ๋ยช่างงามวิไล
ถ่ายเลยถ่ายเลย
แสงเดือนแสงดาวเคล้า
มาเลยแม่ มาเลยแม่
ไป หัวใจพี่คิดถึงเธอ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป นั่งนั่งทางขวานี่
ฝากฟ้าเดือนนั้นฉันยังคอยอยู
เดี๋ยว่ มันเดืองนะ
เคยเคียงพระชูตราตรึงหัวใจเสมอ
หนึ่ง I love you หนึ่งสองสาม
มองเดือนครั้งใดหัวใจพร่ำเพ้อคิดถึงเธอมองหาเดือนดาว
ดัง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  บ้า เป็นตัดถึกเลขกัน
ฝากฟ้าร้อยลมไปถึงดวงจันทร์
จระเข้ อยู่ที่วังสามหมอ
ฝากแสงตะวันนับวันจะสุขสักรา